ครับขณะนี้ท่านผู้ว่าการจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านนายกเหล่ากาชาดพร้อมด้วย ท่านรองผู้ว่า
แข็งแรง หนอนจัดอยู่ในประเภทหนอนหินมี
อย่างยิ่งนะครับจากนักเรียน โรงเรียนบรรหารแจ่มใสหนึ่งนะครับประกอบดนตรีไทยที่ ฟังและเรียน บรรหารแจ่มใสหนึ่งและ นักศึกษาจากสถาบัน การพละ ศึกษาวิทยาเขตสุพรรณบุรีนะครับโดยต้องขอขอบคุณท่านรองอธิการบดีท่านชัยรัตน์ปางไทยอย่างยิ่งเลยที่ได้ส่งนะครับนักเรียนนักศึกษาที่มีฝีไม้ลายมือในการไทยร้ายกาจนะครับมีความคมมีความแหลมมากนะเพราะฉะนั้นใครที่
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ดูไว้เป็นอนุสรณ์
ที่เคารพอย่างสูง กับผมนายสมชายเลิศพงภากร รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ในนามของคณะกรรมการจัดงาน พร้อมข้าราชการกลุ่มพลังมวลชน พ่อค้า และประชาชนชาวจังหวัดสุพรรณบุรี ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์ และงานกาชาดจังหวัดสุพรรณบุรีประจำปีพุทธศักราช 2555 ในวันนี้
ค่ะเป็นสิริมงคลนะคะเป็นฤกษ์งามยามดีค่ะ